รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผยถึงความคืบหน้าสลากเกษียณ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาในชั้นกฤษฎีกา คาดว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จต้นปีหน้า ก่อนนำเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาต่อไปค่ะ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานจัดงานจับรางวัล ยิ่งออมมาก รับสิทธิ์เพิ่ม ลุ้นรับทอง ที่กองทุนการออมแห่งชาติจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้ประชาชนทุกคนรักการออม สามารถวางแผนการเงินสำหรับชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมั่นคง เลขาธิการกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช กล่าวว่ากิจกรรมส่งเสริมการออมครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมให้สมาชิกที่มีวินัยในการออมอย่างต่อเนื่อง ส่วนความคืบหน้าโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อออมเงินยามเกษียณหรือหวยเกษียณ คาดการว่าจะจำหน่ายได้ในไตรมาสที่ 3 หรือ 4 ของปีหน้า ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาแนวทางการจำหน่ายสลากเกษียณ โดยสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเป็นเฟสที่ 2 อาจกำหนดให้ซื้อสลากได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ
คือต้องบอกว่ากอชเป็นการลุ้นดวงอย่างเดียวเลย จะไม่สามารถเลือกได้ ใส่เข้ามาแล้วจะ random แจกไปเลยค่ะ
จะไม่ใช่ซื้อ5 2 3จะเป็นซื้อ
ไม่ มีจะขอซื้อเชียงใหม่ก็ไม่ได้ค่ะ
อ๋อคือไม่เลิกเลยไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ จะต้อง random ซื้ออย่างเดียวค่ะ
ซื้ออย่างเดียว แล้ว
ใช้ดวงอย่างเดียวเลยงานนี้วัดดวงต้องบอกอย่างนั้นนะคะค่ะ
อ๋อแต่รางวัลคงเดิมล้านหนึ่ง
คงเดิมค่ะล้านหนึ่งที่1 ล้านแล้วก็วันที่สองนะคะก็คือ1,000 20,000 รางวัลค่ะยังคงเดิมค่ะ
ครับ ครับ
ยังไม่แก้อะไร อันนี้อยู่ในช่วงพิจารณานะคะ
ก็คือตอนนี้อายุได้ถึงเท่าไหร่นะอายุ6
60นะคะ แล้วก็ถ้าใครเกิน 60 ในวันที่ออกพรบก็ถ้าผ่านนะคะร่างสภาร่างกฎหมายเนี่ยก็สามารถซื้อได้อีก 10 ปี ก็จะเป็น 2 ช่วงก็คือถ้าคน
อ๋อ
61
ก็ได้ถึง 71
นะคะก็ 71ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการ
70ก็ถึง80
ใช่ค่ะนี่เสนอร่างนะต้องรอว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะค่ะค่ะ